ป๊อดได้เก้าสิบเจ็ดปีที่แล้ว ปวชสาม ได้ที่หนึ่ง ได้เหรียญทองได้เก้าสิบเจ็ดคะแนนแล้วมีคนเต็มร้อยไหมลูก ไม่มีหนูนี่แหละได้มากสุด ใช่ไหม เออน่าจะใช่ หนูเลยละเก่งที่สุดปีนี้เนี่ยระดับปวสก็ต้องไปแข่งนะ ต้องเชี่ยวชาญชำนาญการขึ้นเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหม มันต้องความรู้มันต้องโตโตตามวัยค่ะอาจารย์ปัญญานะความรู้มันต้องโตตามวัยเห็นไหม
เก่งขึ้นครับผมสังเกต
ใช่ไหมใช่ไหมนี่เห็นไหม
อันนี้คิดเองนะครับใส่แล้วก็คิดเอง
เออคิดเอง
ว่ามาทำยังไง
จินตนาการลูกมันจะต้องทำยังไง มันจะต้องทำยังไง เดี๋ยวนี้แม่เอ่อติดติด TikTok แม่ติด TikTok เรื่อง เรื่องเรือสำราญ ไม่ใช่ว่าเขาเขา ไปในเรือสำราญแล้วมีอะไรบ้างค่าตั๋วคนละแสนสองแสนน่ะแต่แม่อยากดูทะเล ดูทะเล ชอบที่อยู่เรือสำราญที่เขาไปแล้วเขาถ่ายเรื่องทะเลเรื่องบรรยากาศเรื่องอาจารย์ปัญญา คนไทยเก่งนะเขาคนติดตามเขาเยอะมาก เราเราไม่ได้สนใจหรอกว่าในนั้นนี่มันจะสำราญขนาดไหนแต่เราสสสสนใจว่าเรือเจ็ดพันกว่าคนอยู่ในนั้นลูกเรืออีกสองพันกว่าคนอีกคนเป็นหมื่นเนี่ยเขาอยู่กันอย่างไร แล้วเขาขึ้นบกไหมอย่างเงี้ยนะเนี่ยเนี่ยแม่กำลังสนใจเลยนี่ นี่มันก็เริ่มมาจากอันนี้นะเรือเขาลำหนึ่งน่ะหกหก หกหมื่นล้านถึงเจ็ดหมื่นล้าน แล้วใช้อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยขอให้เก่งภาษาอังกฤษลูก น่าน่าน่าสนใจนะแม่ว่า เออ น่าสนใจแต่ไม่ใช่เป็นไททานิก น่าสนใจแต่ไม่ใช่ไททานิกก็เริ่มต้นมาจากอิเล็กทรอนิกส์คือใช้อิเล็กทรอนิกส์หมดเลยอย่างเงี้ยคนหมื่นอยู่ด้วยกันนะลูกนะเรือลำเดียว น่าสนใจจะตาย แม่กำลังดูเรื่องนี้อยู่ เนี่ยเห็นไหมบางครั้งนี่ TikTok มันก็ให้ความรู้เรานะ สู้ๆแพม ยายกิ๊ก ยายโจก แกเกิดมาจากปักกิ่งหรือไง ยายฝ้าย เมื่อกี้ไปถามไอ้นั่น เมื่อกี้